สองห้าสามเก้าบมเก้าเจ็ดหกหกลำปางครับผมวันนี้นะครับช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับมีรถ Isuzu TFR นะครับ SLX นะครับปีสามเก้านะครับหรือว่าโฉมหน้าหนูมาแนะนำกันนะครับผมเดี๋ยวเราดูตัวรถนะครับรอบคันกันก่อนนะครับผมอ่า ดูป้ายทะเบียนนิดนึงนะครับคันนี้อ่าบมเก้าเจ็ดหกหกลำปางนะครับผม ตัวรถโดยรวมรอบคันนะครับสีสันนะครับสวยงามนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียบเนียนทั้งคันนะครับสีสวยเลย ล้อแม็กนะครับมีล้อแม็กมาให้นะครับคันนี้เป็นล้อแม็กลายดาวนะครับแต่งมาสวยเลยเจ้าของนะครับผม สีสวยมากครับเส้นขอบคิ้วอะไรตรงเสมอกันเท่ากันหมดครับทรงสวยครับคันนี้ทรงดีเลย น่าใช้งานมากนะครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีกระบะแม็กไลเนอร์ให้นะครับยางอะไหล่ให้ครับผม ทรงหน้าไว้ใช้งานนะครับคันนี้หากพี่ๆนะครับสนใจนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลย สวยนะครับสีสัน clean clean เลยคันนี้น่าใช้งานมากตัวพิเศษตัวสุดท้ายแล้วด้วยนะครับคันนี้ถัดจากนี้ก็เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับอ่าเป็นดากอนไอนะครับผม เดี๋ยวเราดูตัวรถนะครับอ่าใกล้ๆและรอบคันกันนิดนึงนะครับผม อ่าใกล้ๆนะครับ โอเคนะครับอ่าผมก็ติดฟิล์มมาให้ใหม่ด้วยคันนี้นะครับผม ไล่ไปตั้งแต่แผงประตูนะครับผม อ่าแผงประตูนะครับฝั่งขวานะครับผมเรียบร้อยนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผม สวยนะครับติดฟิล์มมาเมื่อสักสักครู่นะครับผมติดฟิล์มมานะครับ กระจกก็ยังเลื่อนไม่ได้นะครับเจ็ดวันแต่ว่าใครอยากจะดูเพิ่มเติมเดี๋ยว add ไลน์มานะครับผมจะเปิดกระจกให้ดูนะครับแต่รับประกันนะครับว่ากระจกใช้ได้สมบูรณ์นะครับคันนี้ พวงมาลัยหน้าปัดเรือนไมล์นะครับสภาพยังดีนะครับถือว่าสวยเลยคันนี้นะครับ ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเลขไมล์วิ่งประมาณ สองแสน กว่าโลนะครับรถปีขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม แผงคอนโซลนะครับสวยครับผมไม่ฉีกไม่ขาดนะครับแปะกาวสองหน้าไว้นะครับผมผมก็ค่อยๆลอกออกเรื่อยๆนะครับรอให้แดดมันร้อนๆแล้วค่อยๆลอกนะครับ แผงประตูด้านซ้ายนะครับสวยงามครับสภาพดีเลยครับผม เบาะนะครับ ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะครับเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับ สภาพนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฟองน้ำหนาๆนุ่มๆเลยนะครับผมเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานเขานะครับ ด้านหลังครับผมด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับมีโลโก้ของ Isuzu นะครับของเขาเดิมๆเลย ด้านบนนะครับไฟ ส่องสว่างนะครับผม ใช้ได้นะครับปกตินะครับผม ไว้อ่านหนังสือหรือว่าดูของในรถนะครับผ้าหลังคาสวยนะครับน่าใช้งานครับผมเดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันนิดนึงครับดูแชสซีช่วงล่างนะครับ แชสซีสวยทั้งเส้นนะครับ หมายเลขคัสซีคมชัดนะครับผม โอเค อ่ายางดีสี่เส้นเลยนะครับคันนี้ยางสวยเลยนะครับสี่เส้น ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมด้านหลังนะครับเฟืองท้ายนะครับแห้งๆนะครับไม่หยดไม่เยิ้มนะครับผมยางอะไหล่มีให้ครับผม โอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ โอเคครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม อ่าสีสวยนะครับคันนี้น่าใช้มาก สีบรอนซ์เงินนะครับ โอเค โอเคครับ โอเคครับผม อ่า เสียงเดินเบารอบเครื่องนะครับผมอ่าเรียบเนียนดีนะครับผม เดี๋ยวเราดูตามซอกตามมุมนะครับผม อ่าซอกตามมุมนิดนึงนะครับผม ครับ อะไร power โรงงานเลยนะครับตรงนี้ โอเคครับ เครื่องดีนะครับไม่ไอไม่พ่นเลยนะครับผม เครื่องค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ เดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูนะครับผลเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผม ครับผมทดสอบนะครับการขับขี่นะครับรถ Isuzu TFR นะครับ ปี สามสิบเก้า นะครับ SLX นะครับหรือว่าโฉมหน้าหนูนะครับผม เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเราดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเลขไมล์สองแสนกิโลนะครับ ใช้ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับผมตอนนี้ขับมาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราเช็คศูนย์กันสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวดูศูนย์กันนิดนึงนะครับ ตั้งรถให้ตรงก่อนนะครับผม ศูนย์ก็ถือว่า โอเคนะครับออยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะครับผม ฟังเสียงนะครับเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายไม่หอนนะครับผม เฟืองเกียร์ก็ไม่หลุดนะครับเฟืองเกียร์เข้าแน่นเข้าชิดทุกเกียร์นะครับ ภายในนะครับแอร์เย็นนะครับวิสัยทัศน์ดีนะครับแผงคอนโซลอะไรสวยงามนะครับวิทยุ ใช้ได้นะครับผมคันนี้วิทยุ ก็ดังนะครับผม เดี๋ยวเราดูอัตราเร่งนิดนึงนะครับเร่งความเร็วไปเรื่อยๆนะครับผม อัตราเร่งดีนะครับคันนี้รถเร่งพุ่งๆเลยนะครับภายในห้องโดยสารนะครับเสียงเครื่องเงียบนะครับผม ขึ้นคอสะพานนิดนึงนะครับ ขึ้นคอสะพานปล่อยมือด้วยนะครับผมนิ่งๆเลยครับผมถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวถึงข้างหน้านะครับจะเป็นทางต่างระดับและทางคดเคี้ยวนะครับผมเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ ลองขับขี่นะครับถนน ช่วงที่เป็นคลื่นนะครับรอยต่อถนนคอนกรีตนะครับ รอยต่อถนนกรีตนะครับรถกระโดดกระโดดนะครับผมแต่ว่าช่วงล่างดีนะครับถนนมันเป็นคลื่นนะครับผม ก็ถือว่าหนึบแน่นนะครับผมไม่ย้วยนะครับผมนิ่งๆเกาะถนนดีนะครับผม แล้วก็ลองทางขึ้นด้วยลองปล่อยมือด้วยนะครับ ไม่วอแวไม่วอกแวกนะครับผมถือว่าใช้ได้ครับผม เดี๋ยวลองทางโค้งกันอีกนิดนึงนะครับผม ลองถนนนะครับช่วงทางโค้งนะครับผมตอนนี้ก็ใช้ความเร็วประมาณ สี่สิบห้าสิบ นะครับ เป็นถนนสองเลนนะครับ เร่งมาเรื่อยๆนะครับผมขับมือเดียวนะครับมือเดียวพวงมาลัย power นะครับคันนี้ power โรงงานเลย ขับสบายๆนะครับ มือเดียวนะครับ อีกมือนึงถือโทรศัพท์อยู่นะครับ control ได้ง่ายนะครับเบาครับ เหมือนรถเก๋งเลยนะครับผม ทางโค้งก็เกาะถนนได้ดีนะครับหนึบแน่นนะครับผมอ่า ครับผม โอเคครับ ใช้ได้ครับผม โอเคนะครับเป็นโค้งต่อเนื่องนะครับผม ไม่โคลงเคงนะครับไม่โยนเยนนะครับผมแน่นๆเลยช่วงล่าง เดี๋ยวเราเร่งความเร็วนิดนึงนะครับเราลองเบรกกันนิดนึงนะครับผม อ่าความเร็วที่แปดสิบนะครับ อ่า โอเคลองเบรกนะครับผม อ่าเบรกใช้ได้นะครับถือว่าโอเคเลยครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับรถ Isuzu TFR นะครับ SLX นะครับปีสามเก้านะครับอ่าโฉมสุดท้ายนะครับตัวนี้หรือว่าโฉมหน้าหนูนะครับ รถขับดีครับคันนี้ขับดีมากเลยช่วงล่างหนึบแน่นนะครับผมเฟืองท้ายไม่หอนนะครับเฟืองเกียร์ก็ไม่หลุดนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ ภายในแอร์เย็นนะครับช่วงล่างดีนะครับหนึบแน่นเลยยางดีสี่เส้นนะครับมาในล้อแม็กลายดาวนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ ด้านหน้าด้านหลังนะครับสีสันสวยงามเสมอเรียบทั้งคันนะครับหากพี่ๆนะครับหารถไว้ใช้งานนะครับ รถใช้งานจอมประหยัดนะครับรถ Isuzu นะครับ Isuzu TFR หรือว่ามังกรทองนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับคันนี้ ไม่กินน้ำมันด้วยประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้อะไหล่ไม่แพงนะครับรถไม่จุกจิกนะครับไม่มีระบบไฟฟ้าอะไรมากมายซับซ้อนนะครับ อึดทนนะครับ Isuzu TFR นะครับ การันตีเลยขอเปิดราคานะครับรถ Isuzu TFR นะครับ SLX นะครับปีสามเก้าคันนี้หรือว่าโฉมหน้าหนูนะครับเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหากพี่ๆสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้านะครับหากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยวันนี้สวัสดีครับ